นี่จะเป็นชุด 2 ตัวล่างชุดพิเศษพี่น้องนะนี่หลัก10 63ผลที่ออก 63 31 58 77 61 87งวดที่แล้ว37นี่มานำกันเนาะหลัก10เป็นหลัก10ตัวเดียวหลักหน่วย หน่วย3ตัวเนาะนี่เป็นแบบชุดกระชับ กระชับเพื่อ ให้น้อยที่สุดแต่ตาม สูตรมันก็ เป็นสูตรที่แอดได้ลงไปให้ก่อนหน้านี่สูตรหลักหน่วยเนาะอันนี้แอดสิมาเทียบกับหลัก10ตัวเดียวเพื่อ มันกระชับ เนาะเป็นสูตรเด่นแต่มันตัวเดียวเนี่ยก็สิส้นกับ สูตร หลายๆสูตรที่แอดให้ลงไปก่อนเนาะอันนี้เป็นแบบ เป็นหลัก10ตัวเดียวเพื่อที่กระชับเนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมา วันนี้ครับมาเบิ่งในตำแหน่งหลักสิบเนาะเด้อ หลักสิบ 8 2 16 8 3 24แล้วมาที่หลักสิบบน หลักร้อยครั้งที่ 1 6 2 12 6 3 8 6 4 24 2 2เป็น4หลักร้อยครั้งที่4หน่วยครั้งที่4บวก8บวก8เอามาบวกไปพร้อมๆกันนะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 1 4 4 2 8 4 3 12บวก8ได้0 6 1 6 6 2 12ได้0 2บวก8ได้0บวก9เป็น9 9ตัวเดียวในตำแหน่งหลักสิบ บัดนี้ไปเบิ่งในตำแหน่งหลักหน่วย ตำแหน่งหลักหน่วย ใช้หลักหมื่น2ครั้ง หลักสิบ5ครั้ง5 4 20หลักสิบล่าง หน่วยครั้งที่1ร้อยครั้งที่2หน่วยครั้งที่3 3ครั้ง1 2 3 9 2 18 9 3 27หลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วย3ครั้ง1 2 3 9 2 18 9 3 27บวก3นะ บวก3 5 2 10 4 5 20 3บวก4เป็น7เป็น8เป็น9 9บวก7ได้6เป็น7เป็น8 8บวก3ได้1ว่าตัวนี้ได้0แล้วนะพี่น้องได้เดี๋ยวแอดนับครับไป ได้1บวก2เป็น3บวก2เป็น5 1 3 5 1 3 5นี่รอบผลออก วันนี้เรามาจับคู่ เนาะก็จะเป็น91 93 95นี่91 93 95เลขในกลุ่มในชุดนี้ครับ แอดก็ได้ว่างไม่ไปในส่วนมาครบ2ตัวล่างไปแล้วล่ะมันก็จะส้นไป คู่นี้เนาะ นี่ มาครบ2ตัวล่าง วันนี้แอดมากระชับให้มันก็จะเป็นคู่นี้มันมี1มี3มี5มี9นี่วันนี้แอดเอามากระชับเนาะ แล้วก็หลักหน่วยหลักสิบ แอดก็ลงไปให้เป็นบางส่วนแล้วล่ะเป็นตัวส้นมันก็สิหลักสิบหน่วยส้นเก่าก็สิหลายสูตรอยู่ แล้วก็หลักหน่วยไว้ส้นหนึ่ง ไปเยอะที่สุด นี่ก็เป็นชุด แอดมากระชับให้เนาะเป็นชุดกระชับ เป็น2ตัวล่างชุดพิเศษเนาะ นี่ตัวชนให้สิเบิ่งตัว คู่ร่องคู่ ชุดสรุปอีกที่หนึ่งกับชุดเต็มกับ เดี๋ยวรอไปก่อนเนาะอันนี้เป็น เหลืออีกจังมือหลายมือมื้อนี้วันที่24ติ นี่หลักสิบก็สิเด่นไปตัวนี้ หลักหน่วย นี่เนาะ นี่รอผลออก เป็น 2 ตัวล่างชุดพิเศษ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ และ FC ทุกท่านโชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องได้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ